อ๋อ นี่เราเจอตัวนี้ที่ป่าเนี่ย ไอ้ที่ดำๆนี่แหละ ตัวนี้แน่เลย ตัวตัวตัวอะไรเนี่ย New Zealand robin
ไหน
นี่อ่ะตัวริมนี้ไง ที่เราเจอที่ไอ้ป่าที่เราปีนขึ้นไปอ่ะ
แมเลียน
อ่า เราไปดูในส้วมที่ป่า Redwood นะคะ อ๋อ มีที่ช่วยเช็ด โอเค มันกระ jungle ในป่านะคะ แต่ค่าขึ้นนะคะ เอ่อ ยี่สิบห้าเหรียญนะคะ ที่ซานฟรานก็มีนะคะ ป่าเรดวูด
อันนี้เหมาะสำหรับการใช้เลนส์วายอย่างยิ่งเลยครับ เรากำลังเดินเข้าอะไรครับ
ป่าเรดวูดค่ะ
ป่าเรดวูด
เป็นต้นสนใหญ่
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เห็นไหมคะว่ามันชื่อ Redwood เพราะว่ามันมีสี
ดีเต็งถ่ายอย่างนี้สิ
แดง
โอ้สวย
Forest ต้นไม้ใหญ่ครับใหญ่จริงๆ
Redwood เพราะว่ามันมีสีแดง ลองลองจับดูนะคะ มันนิ่มอ่ะ มันเหมือนอุ้มน้ำมาเยอะเลยอ่ะ แล้วมันไม่ใช่เหมือน มันหยุ่นหยุ่นด้วยอ่ะ
อืม
เนี่ยเหมือนฟองน้ำเลยอ่ะ เนี่ยมีน้ำออกมาด้วย จาก Redwoods นะคะ ก็จะเข้าสู่ แนวเฟิร์น เป็นแนว Jurassic Park ต่อไป เขียวๆเหมือนเป็นขี้โคลนไปป้ายเลยอะ เหมือนเอาโคลนไปป้ายเลย
โอ้ ตรงนี้สวยสวยสวย ตรงนี้สวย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 
ทางน้ำ น้ำก็ใสมาก แล้วเห็นต้นไม้เขาอะมันทำไมเป็นสีอย่างเงี้ยสาหร่ายก่อ สีตะโคย จะกระเดียเต็มไปหมด
เจออะไรครับ มีภาพสะท้อนในน้ำนี่นะ เห็นหรือยังภาพสะท้อน
ธรรมดาแต่ดูข้างบนมันจะ โอ้โห ใบเก่าๆมันเป็นพุ่มเลยอะ
เนี่ยเฟิร์นต้นนี้คล้ายต้นมะพร้าว สูงมาก
Oh, we're still going to get the tree species, aren't we?
A nice silver fern as well.
Yeah. Well, it's Europe in that.
Oh, yeah, we can try Latin name.